ท่านพี่หมิงซี่เป็นข้าที่ทำไม่ถูก ฮะ ข้าขอโทษท่าน
ใต้เท้าเหรินอาหารและสุราของท่านเตรียมไว้พร้อมแล้วเจ้าค่ะ
วันนี้หลินหลางไม่สบาย ที่ดีจินให้ใต้เท้าเหรินฟังในวันนี้คงมีแต่ข้ารับหน้าที่แทนแล้ว
ข้าไม่รู้เลยว่าท่านดิดฉินเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่
ฟังเยอะจนชินหูย่อมได้เพียงผิวเผิน
รู้เพียงผิวเผินถึงขนาดเรียกได้ว่าระคายหูทีเดียว ท่านพี่หมิงซี วันนั้นข้าทำไม่ถูกข้าไม่ควรจะสงสัยในตัวท่านจริงๆ
ที่จริงเจ้าเองก็พูดถูก ข้าเป็นคนชอบวางแผนหลอกลวง ชอบเดาใจคน
อะโธ่ ท่านพี่หมิงซีเป็นข้าที่ทำไม่ถูก ฮะ ข้าขอโทษท่าน
อย่าใช้วิธีที่ใช้กับหานเย่มารับมือกับข้า ข้าไม่ติดกับหรอก
ได้ผลก็พอแล้ว ท่านพี่หมิงซีที่จริงข้ารู้ว่าบางเรื่องไม่ว่าท่านจะพูดหรือไม่พูดทำหรือไม่ทำต่างก็เพราะหวังดีกับข้าทั้งนั้น
ในเมื่อรู้ว่าข้าหวังดีต่อเจ้า ข้าก็ต้องเตือนเจ้าไว้ว่า ตี้เฉิงเอินมีแผนการของตัวเอง จะต้องขวางนางไว้
ไม่เป็นไร ที่พวกเราต้องทำไม่ใช่การกำจัดนางแต่ช่วยให้นาง ป้องกันสถานะของหญิงกำพร้าสกุลตี้ ที่วุ่นวายกับการเอาชนะ
ได้ คราวนี้จะเชื่อเจ้า แต่หวังว่าหลังจากที่ช่วยนางแล้ว นางจะไม่ทำให้ข้าผิดหวัง ส่วนอันหนิง ความลับที่อยู่กับนางนั้นมีมากกว่าหานเย่ แต่ตอนนี้เจ้าคือเหรินอันเลอร์ ดังนั้นความรู้สึกที่นางมีต่อตี้จือหยวนทำให้ต้องปิดบังกับเจ้า แต่ข้าต้องเตือนเจ้าว่า นางมีความจริงบางอย่างที่พวกเราต้องการ ดังนั้นอย่าได้ คิดว่าเป็นพี่เป็นน้องกันเป็นอันขาด